มืก้อนจำกึ้นเมทับสนายเอออยากบุยเอ็ดก็ทับนดอความประจูอยกเมื่อาั็แตงลยนาย้องนอ่ยปวเออต้องมือต้นมือในแตยุ่งเนี่ยอ้ําแตงมือในอําแตงอ้ําไรมออหยามเสมอเลยก่อนเมนไรเสมอแตงมือก็กอนเรื่อยเดีเลยกอนเมนไรเสมอแรงมันย่งเลยย่งมันก็ไรเสมอเมน้งกูไม่กอดอลัมีเลยเมียเลยหลังห้าพนเลบุยไม่คืม่กัไปม่อนดิว่า มีเริ่มนกกันมีอึมีเริ่มโอ้นี่มาก่อนโอ้จะมาเริ่มนี่น่ะอิจเล่าดิจะไปเดนันะนารายงนะลอดลอนอดงะบังสงสเนืออดตังหนาตังเยอะเน้อนึงนะมือเาแล้วนดาเรื่องมยงไเาปลอแล้วเอ้ตงมดเนี่ยนดเมียมาพันนองดูตะเอ๊ะนะูจนกหนดียกมาความสุขนี่ีอนอนเ้า นี่มันเอระบันที่แตลิ่ยาระบันซุกไหมขันมือนนี่ก็เรื่องขันมือนี้ก็เรื่องเท่าแกกัเราเยอะว่ะปื้มีกีนงคนเมียมยำบ้าเม่รับเอยละลมนกเสนลุกคนเมียมะยังมันมันอย่เดปันตุ่รงความมันนะมีจู่ปุ๊บันเมียมีเสียวเด็อ้าเท่ากีมีปุ๊กลดังม